อ้าว พูดเลย
ไม่อยากให้คนอื่นกินเหมือนเราอยู่นะเรื่องพูดถึงนะ
อืม อืม คุณ
สำหรับ พี่พี่บอกว่ากินมารู้รู้สึกว่าตอนเช้าเวกีถ้าพี่ไม่ได้กินนะ
อืม
เวกีนี่ถ้าพี่กินนะพี่จะเหมือนว่าท้องเรา มันไม่ใช่อ่ะเมื่อก่อนพี่หาหมอใช่ไหมพอพี่กินอันนี้น่ะพี่หาหมอโรงพยาบาลพระคุณพี่ก็เป็นกระเพาะพอพี่กินอันนี้ไม่
อืม อืม
ปกติเออถ้าสมมติว่าตอนเช้ามากินเวกีก่อน แต่พี่ก็มากินอ่ะกาแฟสมซองหนึ่งอ่ะพี่ก็มันสดชื่น ถึงไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรไม่มีเราก็ไม่กิน แต่รู้ไหม ไม่มีเราก็ไม่กินมันจะเพลียๆอยู่นิดหนึ่งแต่ไม่ปวดหัวไม่เหมือน ไม่เหมือนเหมือนกินกาแฟทั่วไปเออกิน กินห่อเดียวก็สดชื่นที่พี่ไปทำงานพี่ก็ไม่กิน แต่กินห่อเดียวพี่ก็พอแล้วประหยัดที่สุดเลย
อืม
กินสองอันนี้ดีมาก โอเคนะ
คุณแม่ไรเนี่ย
อะ
กินอาหารซูเลียนมาหลายปีมากี่ปีแล้วแม่ไร
หลานชายได้สามขวบ เดี๋ยวนี้สิบหกปีแล้วหลานชาย
น่าจะเป็นสิบกว่าปีเนาะ
สิบสามปี สิบสามปีสิบสามปี
อืมครับ เนี่ย
กินตัวนี้ก่อนเลย
อะไรนะหันหน้ามาหันหน้าหันหน้าออกมา
กินเวกิมาก่อน เพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักกาแฟ
หันหน้า หันหน้าออกมาหน่อยสิคืออะไร
หันอะไรนี่
ไม่หันหน้าออกมา
ก็นี่กิน
อ้อเวกิเวร่าครับทุกท่านครับอันนี้
กินอันนี้ก่อนอันนี้มาหลายปีถึงมากินอันนี้ก็โอเค
อืม ยังขาดไปอย่างหนึ่งนะ ไอ เอ โอ เซเว่น นะ
อะไร
ขาดช่วงไปนิดนึง
เซเว่น
<laughs> นี่
นี่แหละโอเคแล้วดีแล้ว
นะ ประทับใจผู้ที่ประทับใจสินค้ามากเลยอันนี้กินไม่เลิกนะฮะ
กูไม่ยอมเลิก
รัก รักใจขาดเลยเนี่ย อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยคุณวิไลนี่นะยังสงสัยยังไม่เชื่อนะ จนจนแบบต้องพิสูจน์ว่าเอาผลิตภัณฑ์ของซูเลียนไปให้หมอดูด้วยนะครับเนี่ยใช่ไหม
ไม่หมอมันอะไร
ตอนแรกไม่เชื่อนะเอ้ยมันจริงหรือเปล่าอะไร
มันจะอันตรายไหมเรากินไปหลายปีแล้วหมอบอกว่าไม่มีอะไร
ครับ อืม
นี่แถวนี้ห้องนี้ก็กินทุเรียนหมดแล้ว
ใช่คนเมียนมา
เขาขึ้นมาเป็นลังเขามาแบ่งกันแถวห้องเมียนมากินเยอะ
ใช่ พอเอาไปให้หมอดูแล้วเป็นไง
หมอบอกว่าไม่มีอะไรกินนี้ดีไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรผสมนะเขาบอกเขาบอกว่ากินได้ไม่มีอะไรไม่มีมีอันตรายเขาบอก
อืม อืม
ก็มั่นใจก็กินมาตลอดสิบ
อืม
กว่าปีแล้วก็ดีอ่ะ
ครับ
ดีมาก
แสดงว่าแม่ไรนี่คงกินไม่เลิกนะ
ไม่เลิกค่ะ
อ่าชุดนี้นะครับ
ไม่มีตังก็ซื้อห่อสองซื้อทีละสอง
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับผม
ไม่มีตังก็กินทีละร้อยสองร้อยพอสามห่อ
โอ้
ก็ซื้อใหม่เราประหยัดนะเราไม่มีตังค์
ครับ
ซื้อไว้
นี่คุณแม่ไรนะครับเป็นผู้ที่ประทับใจสินค้าของซูเลียนอย่างมากกินมาแล้วไม่เป็นมากกว่าสิบปีแล้วเนี่ยนะครับ
นี่ไม่มีตังค์ซื้อห่อนี้ไว้
อืมนี่กาแฟโสม
ค่ะ
กาแฟโสมเบกิเวล่านะครับ เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับอ่ะดูหน้าตาเป็นไงครับ ลองทายดูที่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยง่วงนอน
อือหือเห็นไหมไม่ทายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพูดนะยาสีฟันพี่เนี่ย
อืม
ยังไม่หมดใช้มาตลอด นี่สามอย่างนะพี่ต้องขาดไม่ได้
ใช่
พี่ต้องขาดไม่ได้สามอย่างโอเคอะไรก็ช่าง
อืม ยาที่ฟันก็ใช้ดี
โอเคนะครับ
ครับผม
ยาสีฟันของ
โอเค โอเค ขอบคุณแม่ไรมาก ๆ นะ ที่มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับอย่าลืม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 
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวอายุ เดี๋ยวอายุไม่บอกนะครับ เดี๋ยวไปตอบคลิปหน้านะครับผม
กูได้ได้ได้เงินคนแก่แล้วค่ะ
เอ่อ โอเคครับผมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ